กลับเข้าสู่รายการคลินิกไทย-จีนในช่วงสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับถ้ามีคำถามแล้วต้องการคำตอบนะครับต้องรีบแล้วนะครับหมายเลขปรากฏที่หน้าจอตอนนี้แล้วครับ กลับมาคุยกับคุณหมอปิงต่อนะครับคุณหมอครับเมื่อสักครู่นี้คุณหมอเอ่ยอีกชื่อหนึ่งขึ้นมาตัวยาอีกตัวหนึ่งนั่นก็คืออะไรครับ
ครับ แซหวยถึง
ครับตัวนี้
แซหวยถึง แซหวยถึงเป็นตำรับยา
ครับ
นะครับตำรับยาแซหวยถึงเนี่ย ในตำรับยาตัวนี้เนี่ย ตัวตังกุย
ครับ
ทั้งหมดมีอยู่ยา7-8 ตัว นะ
ครับ
7 ตัว ในยา7 ตัวเนี่ย ตัวตังกุย น้ำหนักมากกว่า ยาที่เหลือ6 ตัวรวมกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวตำรับนี้คือตังกุยเป็นพระเอกล้วน
แซหวยถึง
ๆแซหวยถึง
แล้วก็แซหวยถึงเป็นตำรับยาซึ่งมีส่วนผสมของตังกุย
เป็นตังกุย
เป็นพระเอกเลยมีน้ำหนักมากกว่าตัวอื่นครับ
เป็นพระเอก มาก ตัวอื่นเนี่ย6-7 ตัวเนี่ยรวมกันเนี่ยไม่เท่าตัวมันเองเลย
ครับแล้วแซหวยถึงบำรุงอะไรครับ
นะฮะ ขับ
ครับ
นะแซหวยถึงขับ เลือด ขับน้ำข่าวปลา
ครับ
ค่อนข้างดี
อืม
แซหวยถึงเนี่ย คือ ชื่อมันบอกอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะแซก็คือเกิด สร้างใหม่
ครับ
นะหวยก็คือละลาย
อืม
ใช่ไหมสร้างเลือดใหม่ละลายเลือดเก่า
อ๋อครับอืม
นี่คือตำรับของแซหวยถึง
ครับ
แซหวยถึงใช้ได้ดีมากนะฮะ นอกจากขับเลือดเสียแล้วอีกตัวหนึ่งคือกลุ่มที่เป็น ผ่าตัดใหม่ๆนะเพราะผ่าตัดใหม่ๆก็ใช้แซหวยถึงได้ดี
ครับ อืม
เดี๋ยวนี้เขาทางประเทศจีนเขาใช้แซหวยถึงในการดูแลผู้ป่วยหลังผ่าตัดค่อนข้างจะเยอะนะ
ครับ อืม
เขาพบว่า นอกจากทำให้สร้างเลือดใหม่แล้วนะ
ครับ
คุณสมบัติอีกตัวหนึ่งก็คือ ละลายของเก่าได้ดีมาก
อืม
พอละลายของเก่าปั๊บ โอกาสที่จะสร้างพังผืดจะน้อยลง
อืมครับ
เพราะการผ่าตัดเราตรงนี้เรากลัวที่สุดคือสร้างพังผืด
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่เดี๋ยวนี้ทางประเทศจีนเขาจะ
ครับ
ใช้ตำรับเก่าแล้วก็มาพัฒนาเยอะพอสมควร
ครับ
นะครับ
เอาละครับคุณหมอครับมี จากการที่ทีมงานผมไปหาข้อมูลมาเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าในสตรีวัยหมดประจำเดือนมีการทดลองใช้ตังกุยร่วมกับยาอื่นๆอีก5ชนิดในคนไข้43รายพบว่าส่วนใหญ่มีอาการดีขึ้น คืออาการร้อนวูบวาบมึนงงตาพร่าอาการไม่สบายในช่องท้องจะลดลงประมาณ70% นะครับแล้วก็ตัวยาตัวตังกุยเนี่ยยังเป็นสารต้านการเจริญเติบโตของเชื้อราบางชนิดยังเป็นการใช้เป็นยาแก้โรคผิวหนังอย่างเช่นแก้อาการคันก็ยังได้ด้วยนะครับยังใช้เป็นยาแก้หืดใช้เป็นยาแก้ปวดใช้ลดไขมันในโลหิตโดยการลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลเข้าสู่ร่างกายซึ่งเป็นการป้องกันโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือดเขาบอกว่าตอนนี้ในวงการแพทย์ทางตะวันตกก็หันมาสนใจตัวยาที่ทำมาจากตังกุยมากทีเดียว
ใช่ครับใช่ครับคือจริงๆแล้วอย่างที่ว่า พวกนี้เป็นวิจัยทางด้านของ แผนปัจจุบัน
ครับ
นะฮะด้านแผนปัจจุบัน ดีไหมผมก็ว่าดีนะข้อมูลพวกนี้ดีแต่ตัวผมเองผมไม่ค่อยให้ความสนใจกับพวกนี้เท่าไหร่นะ
ครับ
ครับ <coughs> แพทย์จีนเราจะมองว่า อะไร คือเลือดพร่อง
ครับ
ถ้าเลือดพร่องแล้ว ใช้ได้หมด
อืม
นะ
ครับ
เลือดพร่องในทฤษฎีแพทย์จีนอะไรบ้างนะอันดับแรกก็คือซีด หน้าซีด
หน้าซีดลิ้นซีด
ลิ้นซีด ริมฝีปากซีด
นั่นหมายถึงว่าเลือดพร่องแล้ว
เลือดพร่องแล้วฮะ
พร่องก็คือไม่พอ
ไม่พอ
ครับ
ถูกไหมฮะ ถ้าลิ้นซีดถ้าหากว่าหน้าซีดริมฝีปากซีด สตรีคนนั้นดูสวยไหม
ไม่สวยเธอนึกว่า
ถูกไหม
เจอผีมา
<laughs> เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่ากินตังกุยถ้าเราบำรุง
<laughs> ครับ
สีหน้าก็จะดีขึ้นเลือดจะดีขึ้นถูกไหม
ครับ
ก็จะสวยขึ้น
อืม
ถูกไหมฮะ
มีน้ำมีนวล
ถูกไหม
เลือดฝาด
เลือดฝาดนะฮะเลือด ตัวตังกุยเราบำรุงเลือดถ้าเลือดพร่องมี นอกจากซีดแล้วมีอะไรนะอย่างเช่น นอนฝัน
ครับ
คนนอนฝัน นอนฝันมากๆกินตังกุยก็หาย
อ้าว เดี๋ยวก่อนการฝันมันไม่ดีเหรอครับ
ฝันไม่ดี
ถ้าเกิดมีฝันร้ายกลายเป็นดีฝันดีอะไรอย่างนี้แหละครับ
<laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวฟังผมมาตัวเลขเลยนะ
<laughs>
คือการฝันเนี่ยแพทย์จีนเราบอกว่าทำไมอธิบายว่าทำไมถึงฝันเยอะ นะฝันเยอะมีสาเหตุตัวหนึ่งก็คือมาจากเลือดพร่อง
ครับ
เลือดพร่องเนี่ย หัวใจเป็นตัวควบคุมเลือด
ครับ
นะฮะ เราบอกว่าตับเป็นตัวเก็บเลือดแต่หัวใจเป็นตัวควบคุมเลือด
อือฮึ ครับ
นะเลือดจะหมุนเวียนอะไรต้องมีอยู่ที่หัวใจถูกไหมฮะ
ครับ
ทีนี้หัวใจเป็นตัวควบคุมเลือดในขณะเดียวกันหัวใจนี่แหละเป็นตัวใช้เลือดเยอะที่สุด
อืม
ทีนี้พอเวลาเลือดพร่องเลือดก็จะไม่สามารถไปเลี้ยงหัวใจได้ดี
ครับ
ถูกไหมฮะ ถ้าหัวใจทำงานได้ไม่ดี นะฮะหัวใจเป็นที่ตั้งของจิต
ครับ
นะจิตเราอยู่ที่หัวใจ นะเราบอกว่าคิดอยู่ในใจไม่ได้มีใครบอกว่าคิดอยู่ในสมอง
ครับ อืม ครับ
ถูกไหมฮะ
อืม
เราก็คิดอยู่ในใจเพราะฉะนั้น คนจีนเราคนไทยเราก็เหมือนกันนะเราจะเป็นอยู่ที่หัวใจเป็นตัวหลัก
ครับ
ถูกไหมฮะ ถ้าหากว่าหัวใจ ทำงานได้ไม่ดี นะจิตมันก็จะวุ่นวาย
แล้วมันก็จะส่งถึงการนอน การ
พอจิตวุ่นวายพอกลางคืนมันก็นอนหลับได้ไม่ดีนะ
ครับ
มีหนำซ้ำนอนฝัน
ไม่ว่าจะฝันดีฝันร้ายแต่ว่าทางแพทย์แผนจีนถือว่ามันเกิดจากหัว
เกิดจากเลือดพร่อง
เลือด อ๋อโอ้โฮส่งผลไกลมากเลยอะครับ
เกิดจากเลือดพร่อง ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้น
ครับ
ขอให้เราคงไม่ไปยุ่งกับทางแผนปัจจุบัน แผนปัจจุบันที่เขาวิจัยเขาบอกว่า
ครับ
ช่วยลดบวม อะไรก็แล้วแต่ถ้าบวมตัวนั้นเกิดจากเลือดคั่ง
ครับ
ใช้ได้
อืม
ถูกฟกช้ำดำเขียวถูกกระแทก
เพราะมันจะต้องเป็นการระบายเลือดออก
นะฮะ ใช่แต่ถ้าเลือดการบวมตัวนั้นไม่ได้เกิดจากเลือดคั่งใช้ไม่ได้
ครับ อืม
เราก็มองตรงนี้เป็นหลักนะ
ครับ ครับ
ครับผมเห็นด้วยครับ การวิจัย ทางด้าน แผนปัจจุบันนะฮะ
ครับ
แต่ว่าผมยังเชื่อ ของ ความสามารถของโบราณมากกว่า
ครับ
การใช้เรายังจะใช้ ตัวประสบการณ์ของโบราณมากกว่า
ครับ
นะฮะคงไม่ไปตรงนั้น
อืมแต่ว่าทางแพทย์
ครับ
ก็ถือว่าแพทย์แผนตะวันตกก็ทึ่งกับยาตัวนี้ทึ่งกับสมุนไพรตัวนี้แล้วก็ถ้าจะนำไปใช้
เขาจะ เยอะมาก
อาครับผม
เยอะมากคือจริงๆแล้วไม่ใช่ตัวเฉพาะตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่ง
ครับ
นะ <coughs> อย่างตัว เมื่อเร็วๆนี้เรื่องไข้หวัดหมู
ครับ
นะไข้หวัดหมูนะครับ
อืม
เพื่อนระบาดไปเพื่อเร็วๆนี้ก็มาจากยาตัวที่รักษาก็มาจากยาจีน
ครับ อืมครับ
นะชื่อป่วยกัก
โป๊ยกั๊ก ครับ
ที่เรา ใส่ใน หมูพะโล้
ครับ
นะฮะขาหมูพะโล้นั่นแหละในนั้นจะมีป่วยกักมีอยู่พักหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
หมูพะโล้นี่ เพี้ยนมาเยอะเลย
เพราะอะไรครับ
ป่วยกักหาไม่ได้
โอ้โฮ
นะ <laughs> ฮะทางฝรั่งเขาเอาไปหมดเลย
<laughs> ครับผม
กว้านซื้อไปหมดแต่แล้วก็สกัดยาออกมาแล้วก็มาทำเป็นยาให้เรา
อืมๆๆ ครับ
นะฮะก็คือทุกวันนี้เขาจะพบอยู่เรื่อยๆ
อืม
นะคือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า คนผลิตยานี่มันไม่สามารถนั่งเทียน
ครับ
นะเขาไม่สามารถนั่งเทียนได้ว่า ยาสูตรนี้สูตรนั้น
อืม
สามารถ
ครับ
รักษาโรคนี้โรคนั้นได้
อืม
นะ การที่เขารู้ตัวนี้ตัวนั้นในการรักษายาเนี่ย
ครับ
เขามักจะใช้ ยาจากสมุนไพรไม่ว่าสมุนไพรตัวนั้นมาจากไทยจีนอังกฤษ
ครับ
หรือทางยุโรปทางอเมริกา
อืม
พื้นเมืองของเขา
ครับ
นะแล้วเขามาวิจัย
ครับ
เขาก็จะมาเอามาวิจัยว่าเขามีสารอะไรสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วก็จะพัฒนาต่อยอดจากนั้นไป
ครับ
นะครับ
อืม
นะมันจะเป็นอย่างนั้นนะอย่าง ยามีหลายชนิดนะฮะมาตรงนี้ครับผม
ครับ แล้วถ้าเกิดว่าจะเอาตังกุยมาเป็นโภชนะบำบัด ได้บ้างไหมครับ
ก็อย่างที่ว่าถ้าจะโภชนะบำบัดอย่างที่ ต้มไก่ต้มหมูนะฮะกระดูกหมูได้ครับ
ครับ อืม
ได้ครับ
อย่างเช่นมีเมนูหนึ่งนะคุณหมอครับ
ครับ
ไก่ตุ๋นตังกุย
ครับ
นะครับก็อร่อยดี
ครับ
นะครับแล้วก็เชื่อแน่ๆว่าหลายคนคงจะชอบทีนี้ไก่ตุ๋นมันมี คุณหมอในใจของคุณหมอเนี่ยตังกุยไปทำเมนูอะไรได้บ้างสักเมนูหนึ่งมีไหมครับ
เมนูจริงๆแล้วผมไม่ค่อยชอบใช้ตังกุยเดี่ยวๆในการทำอาหารนะครับ
ครับ ทำอาหาร นะครับ
คือตังกุยเดี่ยวๆเนี่ยอย่างที่บอกฮะ รสชาติมันเข้มข้นไปหน่อย
แล้วถ้างั้นจะมีอะไรเข้าไปช่วยกัน
ตังกุยถ้าจะทำ ถ้าจะใช้อย่าง วันก่อนนี่หมอวิชัยเข้ามา
ครับ
นะฮะ มีหลายตัวที่ใช้ได้นะฮะ ใส่อย่างอื่นลงไปได้นะอย่างใส่พวก
ครับ
เม็ดบัว นะเข็มซิกอะไรพวกนั้นก็ได้นะครับ
ครับ หนึ่งลดความขม
ลดความขมลงมาหน่อยหนึ่ง
แล้วก็ยังให้มันเกิดความชุ่มชื้นขึ้นมา
ใช่ใช่
ครับ
นี่ถ้าจะใช้เดี่ยวๆได้ไหม ผมนึกได้อีกตำรับหนึ่งก็คือผมแนะนำบ่อยเหมือนกัน ต้มปลาช่อน
อ้าวจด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 คุณผู้ชมจด
นะต้มปลาช่อน
<laughs> ครับ
นะครับคือการต้มปลาช่อน กับตังกุยนี่ค่อนข้างดีเพราะปลาช่อนคาว
ครับ คาวเอาขมไปดับคาว
ใช่
คุณหมอบอกเอาคุณหมอพร้อมแล้วครับตอนนี้
ถ้าว่ามี
<laughs> คุณผู้ชมน่าจะอยากจะจดแล้ว
ครับคือเอาถ้าต้มปลาช่อนเนี่ยก็คือเอาปลาช่อนมานะฮะ
ครับ
แล้วก็ เอาไส้ออกแล้วแขวนไว้สักพักหนึ่งเอาแขวน
เอาไส้แขวนหรือเอาตัวแขวน
เอาตัวแขวน เอาตัวแขวนไว้สักพักหนึ่งเพื่อให้เลือดออก
<laughs> เอาครับ ครับ
หยอดให้เยอะหน่อย อย่าให้มีเลือดเยอะถ้ามีเลือดเยอะตรงนี้จะขาว
อ๋อครับ
นะ แล้วหลังจากนั้นเราก็หั่นเป็นชิ้นๆนะ
ครับ
ลงไปต้มกับ ธรรมดานี่แหละแล้วก็ใส่ ตังกุย
ครับ
นะใส่ตังกุยปรุงรส นะอาจจะรากผักชีหรืออะไรพวกนั้นใส่ได้
ครับ
นะแล้วก็ปรุงรสแค่นี้เองนะ
อืม
เป็นตำรับที่บำรุงเลือดนะ ค่อนข้างดีนะ
ครับ อืม
ใช้สำหรับกลุ่ม หลังคลอดสตรีหลังคลอดหรือพวกหลังผ่าตัด
ครับ อืม
นะที่เราต้องการ ใช้โภชนาบำบัดนะใช้ได้ดีนะครับ
ครับ ความ
อันนี้จะใช้ปริมาณเยอะหน่อยได้เพราะว่า
ครับ
ความคาว มันก็จะไปดับกลิ่นขมเยอะพอสมควร
ครับ
นะฮะขณะเดียวกันกลิ่นขมกลิ่นตังกุยก็จะไปดับกลิ่นคาวได้ดี
ครับผมใส่พริกมะนาวตามใจชอบก็ได้
ครับผม ตามใจชอบ
ตามแบบบ้านเรามันไม่ขมกันใช่ไหมครับ
ไม่ขมกัน
แถมอร่อยซะด้วย
นะฮะไม่ขม ใช่ใช่
ครับ ความถี่ในการรับประทานครับ
ถ้าโภชนาบำบัดเนี่ยถ้าหลังผ่าตัดอาจจะ2 วัน 3 วันครั้งหนึ่งก็ได้นะฮะแต่ว่าถ้าปกติไม่จำเป็นต้องไปขนาดนั้นนะฮะอาจจะสัก
ครับ
อาทิตย์หนึ่ง นะ 2 อาทิตย์กินสักครั้งหนึ่งก็ไม่ว่ากัน
ครับ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ค่อยมาต้มปลากันสักครั้ง
ใช่ใช่กินบ่อยๆแล้วเบื่อ
<laughs> ค่อยมาไก่ตุ๋นกันสลับกันก็ได้แต่ว่าอย่างไรเสียก็อาทิตย์ละครั้งก็พอ
<laughs> ใช่ ใช่ พอครับ
ถ้าเกิดว่าหลังคลอดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ใช่ใช่
ครับเอาละครับมีอะไรเสริมอีกไหมครับในเรื่องของตังกุยครับคุณหมอครับ
ครับ นะฮะคือจริงๆแล้วอย่างที่เราบอกนะฮะตังกุยเป็นยาดีนะฮะคือ แพทย์จีนเราก็คืออินหยาง
ครับ
ทุกอย่างคืออินหยางของที่มีดีมันก็ต้องมีเสีย นะฮะ
ครับ
ตังกุยเป็นยาที่ดีมากนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าตังกุยถ้ากินเยอะๆก็จะมีปัญหาเรื่อง การขับถ่าย
ครับ
ถ้าขับถ่ายมีปัญหานะ
อืม
ถ่ายบ่อยนะฮะ
ครับ
คนเราเป็นคนที่ อุจจาระค่อนข้างอ่อนอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะก็ไม่ควรใช้ตังกุยเยอะๆ
อืม
นะครับนะฮะควรจะใช้ ตังกุยให้มันน้อยลงนะครับ
ตังกุย เหมาะได้ทุกเพศ
ทุกเพศทุกวัย
นะครับ
ครับผมนะครับใช้ได้ทุกคน
เอาละครับ
ครับ
วันนี้รายการของเราได้ความรู้มากมายนะครับแล้วก็ตังกุย มีสรรพคุณต่างๆเรียกว่าครบเครื่องครบครันแถมได้เมนูปิดท้ายไปด้วย
ครับ
<laughs> วันนี้รายการของเราต้องขอขอบพระคุณคุณหมอปิงมากๆครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
รายการของเราต้องขอปิดแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 9 ถึง 10 โมงเช้านะครับวันจันทร์อังคาร พฤหัสศุกร์จะเป็นแพทย์แผนจีนนะครับส่วนวันพุธจะเป็นแพทย์แผนไทยวันนี้ผมขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์และแพทย์จีนชลัดงามศรัทธาต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ